ที่ที่เธอไปยืนตรงนั้นที่ที่ไกลกันเกินไขว่
นั่นจะเองหรือเปล่านาก นางจำปี โอ้ย ทำข้าตกอกตกใจหมดอีบ้า
เสียงดังอะไรป้าฉันตกใจหมดเลย
อีนางจำปีสิดูมันไปเอาชุดของนากมาใส่น่ะ
โอ้ย
ข้าหัวใจจะวาย
ก็ฉันคิดถึงนากมันนี่จ๊ะ ชีวิตนากอะมันอาภัพ
ถ้าข้าไม่ใจอ่อน ยกหน้าให้มากมันไป นากคงไม่ตายหรอก
อย่าโทษตัวเองอย่างนี้สิป้าคิดในแง่ดีอ่ะนากมันก็ยังโชคดีที่มันยังได้รักกับทิดมากก่อนมันตาย ส่วนเองจำปีเองก็หยุดร้องไห้ได้แล้วขืนเองร้องป้าก็จะร้องด้วย
ข้าก็คิดถึงนากมันนี่นะข้าถึงได้ออกไปยืนร้องไห้คิดถึงมันอยู่คนเดียว
เองสองคน ไปนอนซะไป เช้าพรุ่งนี้จะได้ไปใส่บาตรให้นากมัน ไปนอนซะไป
จ้ะ
จ้ะป้า
ป้าก็นอนด้วยนะ ไป
เองอยู่ไหนเนี่ย
ใส่บาตรให้นากหรือโยมเงิน
เจ้าค่ะหลวงพ่อ
ดีแล้วล่ะโยม มันทำบุญทำกุศล จะได้ช่วยลดแรงกรรมนะ
เจ้าค่ะ
หลวงพ่อขอรับ นิมนต์ขอรับหลวงพ่อ ฉันไหว้จากประเงิน
มาใส่บาตรเหมือนกันเหรอจ๊ะพี่มั่น
ข้ามาตักบาตรให้แม่นาก แทนไอ้มากมันน่ะ
ถ้านากมันรู้ว่าพี่มาใส่บาตรให้มันคงดีใจนะจ๊ะ
แต่นาคคงดีใจมากกว่า ถ้าไอ้มากมาตักบาตรด้วยตัวเอง
ไอ้มากมันจะรู้ไหมนะ ว่านางนากเมียมันน่ะ เรากลับกันเถอะลำจวนจำปี ข้าจะไปกรวดน้ำนะ
จ้ะจ้ะ กลับก่อนนะจ๊ะ ค่อยๆเดินไป
พี่มั่นอย่าลืมกรวดน้ำด้วยนะจ๊ะ
อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เองแล้วนะนากเอ้ย มารับเอานะลูก ยายเป็ด
อะไร
จริงหรือเปล่าล่ะที่เขาว่าแกทำคลอดให้นางนากจนมันตายอ่ะ
เออ ค่ะ
ไหนว่าเก่งนะเก่งหนายังไงล่ะยายปีกแล้วทำไมนางนาคถึงได้ตายได้ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ว่ายังไงล่ะยายปีกตอบมาสิ
ใครจะไม่เหมือนเองเลยนางเทพคลอดโลกหัวปีท้ายปีฉีกผ้าอ้อมยังไม่ทันเชียวอย่างเองมันก็คลอดง่ายอยู่หรอกแต่นางนากน่ะมันท้องสาวแถมยังท้องไม่ครบ9 เดือนด้วย
ฮะ ไม่ครบ9 เดือน แล้วมันปวดท้องคลอดแล้วหรือ
ก็ใช่นะสิข้าก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันตอนที่ไอ้มั่นมาตามข้าน่ะนางนากมันก็ตกเลือดมาแล้วด้วย
อ้าวแล้วนางมันตกเลือดได้ยังไงล่ะ
ก็ไม่รู้สิมันตกบันไดหรือมันหกล้มอะไรสักอย่างละมั้ง ข้าว่ามันคงแท้งก่อนที่ข้าจะไปถึงซะอีก เฮ้ยข้าไปแล้ว
แล้วก็
ไม่เอาข้าไม่คุยด้วย
อ้าวมากันแล้วหรือได้อะไรมามั่งล่ะ
ก็ได้ตามที่ป้าสั่งนั่นแหละจ้ะ
แต่วันนี้มีแต่คนพูดถึงเรื่องนาก
ใช่บางก็ว่ามันน่าสงสารบางก็ว่ามันน่ากลัวเขาว่าตายท้องกลมแล้วมันเฮี้ยน
อุ้ยปากหอยปากปูไปฟังมันทำไมไม่สบายใจเปล่าๆ
แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งนะจ๊ะป้าฉันได้ยินป้าปิกพูดกับนางทิพย์ว่านากมันท้องไม่ถึง9 เดือนฉันมันนับดูแล้วมันก็ไม่ถึง9 เดือนจริงนะจ๊ะป้าป้าปิกบอกว่านากมันแท้งตายตั้งแต่ป้าปิกยังไปไม่ถึงเลย
เออจริงสิป้าวันก่อนที่นากมันคลอดอ่ะไอ้มั่นมันบอกว่านากมันล้มหน้าเรือนมันเจ็บท้องหนักมั่นมันก็รีบไปตามป้าปีกอะจ้ะ
จะ7 เดือน9 เดือนมันก็ตายไปแล้วเรียกคืนมาไม่ได้หรอก เพราะไอ้มากทีเดียวเชียว นากถึงต้องตาย
ทำไมป้าถึงโทษแต่ทิดมากล่ะจ๊ะ
ก็ถ้าไอ้ทิดมากมันไม่ไปเป็นทหารนากจะตายไหม ถ้ามันอยู่มันได้ดูแลนาก นากก็ไม่แท้งลูก แล้วนากก็ไม่ตายด้วย ข้าเจ็บใจ พวกเองก็เหมือนกัน เข้าข้างทิดมากดีนัก เห็นดีเห็นงามกันไปหมด
อ้าวป้าทำไมมาว่าฉันสองคนนี้อะจ๊ะ ฉันสองคนก็ไม่ได้อยากให้เรื่องมันเป็นแบบนี้สักหน่อยนี่
ไม่รู้ละ ข้าไม่อยากพูดกับพวกเองแล้ว
อะไรของป้าวะ
พี่พลอง พี่พลอง พี่พลอง
ใส่หัวไป เอ็งอย่าไปกวนใจข้า
พี่เพลิงแม่ใช้ให้ฉันมาตามพี่ไปกินข้าว พี่เพลิง
อะไรของเอ็งวะ นี่ถ้าเอ็งยังไม่รีบใส่หัวไปยังกวนใจข้าแบบนี้นะข้าถีบเอ็งตกเรือแน่
เฮ้ยพี่เป็นบ้าอะไรของพี่เนี่ย แม่ใช้ให้ฉันมาตามพี่ไปกินข้าวไม่อย่างนั้นนะอย่าหวังเลยว่าฉันจะมาเรียกพี่ให้เสียปาก
เอ็งพูดจบหรือยัง
ยัง แม่ใช้ให้ฉันมาตามพี่ไปกินข้าว
เออข้ารู้แล้วเว้ย
เด้
พิมพ์ เฮ้ยไอ้หมึกไอ้เก่ง เป็นไงบ้างวะ เฮ้ยมา
แล้วมันตายได้ยังไงวะ
มันคงตายเพราะแท้งลูกอะพี่
คงแท้งตอนที่เราไปฉุดมันนะพี่